พูดถึงกลุ่มปกป้องสถาบันมันก็กลายเป็นประเด็นอีกที่สงขลาครับ มีการส่งต่อภาพของชาวบางกล่ำรวมพลังร่วมใจปกป้องสถาบันจัดงานกันที่ที่ว่าการอำเภอบางกล่ำแต่ ดูที่ธงชาติ แทนที่จะเป็นธงชาติไทยแต่กลับเป็นธงชาติของประเทศออสตาริกาคอสตาริกาคือลักษณะธงจะคล้ายกันนะครับแต่ว่าสีสลับกันระหว่างสีน้ำเงินกับสีแดง
ค่ะ
นั่นแหละฮะก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเอ้าทำไมไปเอาธงชาติของคอสตาริกามาใช้ เมื่อวานนี้นะฮะทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาคุณจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาก็ชี้แจงบอกว่ารับหนังสือชี้แจงจากนายอำเภอและแกนนำชาวบ้านแล้วทุกคนเสียใจขอโทษกับความผิดพลาดคือเป็นความผิดพลาดของร้านไวนิล ที่พิมพ์ผิด พิมพ์สีผิดก็เลยเป็นกลายเป็นธงชาติผิดประเทศไป ชาวบ้านยืนยันตั้งใจที่จะออกมาแสดงพลังปกป้องสถาบันก็เลยไม่ได้สนใจกับป้ายไวนิล ตั้งใจที่จะมาแสดงพลังเชิงสัญลักษณ์ ก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ